สวัสดีค่ะ นิวที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถยนต์กระบะ สี่ ประตูรีโว่นะคะ รุ่น MID สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ซึ่งจอดอยู่ด้านนี้เป็นสีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมกับปรับตรงเป็นสีเทาดำด้านหน้านะคะ ซึ่งดูแล้วทำให้ดูสวยงามแล้วก็บึกบึนนะคะ ถัดมานะคะ ไฟก็จะเป็นไฟ bi-beam นะคะ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะคะ และ ที่ครอบไฟตัดหมอกนะคะ ดูแล้วสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาดูฟิล์มกันเลยดีกว่านะคะ ฟิล์มที่เราแถมคุณลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นฟิล์ม เซรามิกนะคะไฮคูลนะคะ ติดตั้งด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รอบคันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างนะคะครอบไฟเลี้ยวนะคะ เป็น โครเมียมนะคะ แล้วก็ คิ้วกันสาดด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำซึ่งตัดกับสีขาวนะคะทำให้ดูแบบสวยงามดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็ เบ้ามือจับค่ะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียมนะคะ อันนี้เป็นของแท้ของโตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็ อ่าตรงนี้เป็นบันไดข้างอ่าบันไดข้างด้านล่าง แล้วก็ตรงนี้เป็นคิ้วกันกระแทกตรงชายบันไดข้างนะคะ อันนี้คือเราจะแถมตกแต่งลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันเลยค่ะ อ่าราวหลังคาค่ะ ลืมเลยราวหลังคาด้านบนนะคะ คือถ้ารุ่นนี้เนี่ยไม่มีแถมมากับตัวรถนะคะ แต่ว่าเราแถมให้กับคุณลูกค้านะคะ อันนี้ซึ่งดูด้านบนแล้วเนี่ยดูสวยงามเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ตรงนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ดูสวยงาม แล้วก็ ขอบยางนะคะ ยางจะเป็น ขอบสิบแปดนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ อ่าดูแล้วสวยงามบึกบึนนะคะ เหมือนน้องๆล็อกโคเลยทีเดียวนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ฝาครอบท้ายอ่าฝาท้ายนะคะอันนี้ก็ เราก็ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าค่ะฝาครอบไฟท้ายอันนี้ก็คือเป็นของ โตโยต้า แท้เลยนะคะดูแล้ว แมทกับสีรถมากๆเลยทีเดียวค่ะดูแล้ว สวยงามนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาด้านหลังกันเลยค่ะด้านหลังก็จะยังคงเป็นเซ็นเซอร์นะคะด้านหลังสี่จุดเลยนะคะ พร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะแล้วก็ฝาเปิดไฟท้ายนะคะโครเมียมนะคะซึ่งมาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้เลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะกระบะไลเนอร์เราก็แถมลูกค้านะคะอันนี้แถมลูกค้าเป็นของแท้ของ โตโยต้า เลยนะคะ ดูแล้ว สวยงามนะคะแมทกับตัวรถมากๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้เลยนะคะ ฝาถังน้ำมันค่ะฝาถังน้ำมันอ่ารุ่นนี้นะคะแจ้งลูกค้าว่าเติมน้ำมันนะคะดีเซลนะคะเติมน้ำมันได้อยู่ที่เจ็ดสิบลิตรนะคะ มีที่ครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะดูแล้ว สวยงามนะคะ โอเคเรามาดูด้านด้านด้านข้างเลยค่ะ ค่ะดูด้านนี้ก็ เหมือนเดิมนะคะคิ้วกันกระแทกอันนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าเช่นเคยนะคะ แมทกับครอบมือจับเบ้ามือจับนะคะของ โตโยต้า นะคะดูแล้วสวยงามลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถอยู่ตอนนี้ก็ลองดูชุดแต่งเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะเราแถมให้ลูกค้า ฟรีทุกๆชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นดูด้านหน้าเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยว เราจะพามาดูที่ห้องโดยสารนะคะ อันนี้คือเอ่อฝา ช่วยผ่อนแรงนะคะ ของ โตโยต้า ค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ลูกค้าดูตัวช่วยผ่อนแรงของ โตโยต้า ค่ะ สักครู่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยนะคะ ตัวช่วยผ่อนแรงนะคะเราไม่ต้องยก หนักมากเลยค่ะเบามากเลยนะคะเหมาะสำหรับ อย่างเช่นผู้หญิงอย่างเราค่ะเปิดเนี่ยไม่ต้องใช้แรงมากเลยค่ะ แค่ลูกค้าแค่กดอ่ากดปิดก็ปิดเบาๆเลยค่ะ อ่ะ สักครู่ค่ะ อ่า สบายมากเลยนะคะค่ะนักเหนือจากนี้แล้วนะคะดูด้านหน้าชมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราพาลูกค้าไปชมด้านในเลยค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเปิดข้างในเลยค่ะ อ่าภายในตัวรถนะคะก็ รถรุ่นนี้นะคะก็เป็น เบาะหนังนะคะเบาะหนังแล้วก็กระจกไฟฟ้านะคะเดี๋ยวขออนุญาต ขึ้นด้านบนเลยค่ะ ค่ะภายในนะคะพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นเบาะหนังพวงมาลัยหนังนะคะพร้อมกับเกียร์นะคะเกียร์ เป็นหนังสังเคราะห์นะคะ แล้วก็จะเป็นจอนะคะจอแปดนิ้ว จอแปดนิ้วนะคะรับรอง Apple CarPlay รองรับ Apple CarPlay พร้อมกับ iPhone นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ T-Connect ได้ค่ะ ส่วนแอร์นะคะจะเป็นแอร์ธรรมดานะคะอันนี้ใช้ง่ายสะดวกสบายนะคะแล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถขับขี่ในโหมดประหยัดได้ค่ะ Eco แล้วก็ ต้องการขับสนุกก็เป็น Power Mode ค่ะอันนี้ก็อย่างที่เคย present มานะคะใน รอบที่แล้วนะคะต่อไปนะคะ ก็จะดู ภายในรถตรงนี้นะคะ มีกล้องนะคะรุ่นนี้ไม่มีกล้องมาจากโรงงานนะคะแต่ว่าเราจะแถมคุณลูกค้านะคะเป็นกล้องแท้ของ โตโยต้า เลยนะคะหน้าหลังนะคะด้านนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ เปิดเลยอันนี้ก็ ด้านหลังก็จะดู สวยงามนะคะแล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยเราสามารถปรับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะคะแล้วก็มีพนักพิงด้านหลังเหมือนเดิมนะคะส่วนลูกค้าที่นั่งไปด้วยกันนะคะเราต้องการวางแก้วน้ำที่เก็บสัมภาระนะคะก็วางได้อย่างสะดวกสบายได้เลยค่ะบอกได้เลยว่า รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ใช้งานอยู่นะคะเดือนนี้เดือนตุลาคมนี้นะคะ โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะเรามีแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะดอกเบี้ยต้องบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆนะคะดอกเบี้ยได้ว่าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ ต้องการจองรถนะคะก็แวะมาที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ได้เลยค่ะหรือสามารถติดต่อที่นิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า หก สาม เก้า หนึ่ง นะคะและก็เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะสามารถทักทายเข้ามากันได้เลยนะคะถ้าสนใจอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิวด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ